เฮ้ย ไอ้พวกเด็กปีหนึ่ง เสียงดังเอะอะโวยวาย ไม่มีมารยาท
ไอ้หนวดนี่มันคุยกับใครวะ
คุยกันเลยเออ
โอ้ยดูโอ้ร้องไห้จริงเชียว
ทำไมอ่ะ
เพื่อนผมว่ามันอกหักอยู่ มันมันพูดคำว่าอกหักไม่ได้นะ มันพูดคำว่าอกหักแล้วอ่ะ มันจะอกหักอย่างนี้
เดี๋ยว ก็รู้ว่าเพื่อนพูดไม่ได้เราก็ย้ำอยู่นั่นแหละเพื่อนหูหูตาแตกหมดแล้วร้องไห้อ่ะ
เฮียช่วยหน่อย
เอออันนึง เอา เดี๋ยวเล็ก เป็นไรอะบอกเฮียสิใครทำใครทำหนูมาลูก
ทำตัวเองครับ เออคือเพื่อนผมอ่ะมันแอบชอบคนหนึ่งอยู่ครับ แล้วเขาก็ไม่กล้าบอกไปอะ ได้แต่ว่าอยู่ข้างๆในฐานะ เพื่อนสนิท
โอ๊ยทิก้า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 เหลวเหลวอีกแล้ว พี่เข้าใจ พี่เข้าใจ ทำดีได้ดี แต่ไม่ได้การันตีว่าจะได้หัวใจ
แต่ทุกวันเนี้ย เขายังไม่รู้เลยครับ ผมรู้สึกอะไรกับเขาอ่ะ
พี่เข้าใจ ว่าต่อให้เขารับรู้ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะรับรัก
เพื่อน มึงฟังกูนะเว้ยอย่างน้อยอ่ะ มึงก็พยายามเต็มที่ที่สุดแล้วเว้ย เออจริงมึงเก่งแล้ว
พี่เข้าใจความพยายามอยู่ที่ไหน แต่ความรักที่ตามหา อาจไม่ได้อยู่ที่นั่น
โอ้ยเฮีย นี่เฮียดูขับไปเนี่ยเยอะเกินไปปะเนี่ยฮะ
เฮียเข้าใจ ว่าต่อให้ดูขับไฟเดย์
เออเก่งจริงเลย
ก็พยายามจะบอกอยู่นี่ไง ฟังเฮียก่อนสิ
ฮะเฮีย
เอางี้นะ เฮียได้ยินมาว่า พี่อ้อยพี่ฉอดพูดว่า มีโอกาสได้รักแล้วเสียใจ ก็ดีกว่าไม่มีโอกาสได้รู้สึกอะไรเลย
ฉันไม่รู้ได้ยินจากไหนว่าความไม่รักก็ตาม หรือที่เขาว่าถ้าจะรัก ต้องลืมคำว่าเสียใจ ฉันแค่รู้ว่าโดนกับฉันยิ่งกว่าอันเดิมๆมากมาย ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์อยู่ ถอยตามคำพูดก็ง่ายไป อกนั้นมีเอาไว้หักก็แค่ช้ำเพราะรักเป็นเรื่องธรรมดาหัวใจ ดอกกุหลาบมันต้องมีน้ำหรือไม่จริง อกนั้นมีเอาไว้หักมีรักก็ต้องมีทิ้ง ถ้าจะทิ้งต้องรักกันก่อน ถ้าจะทิ้งต้องรักกันก่อน